พี่เขาจัดเป็นชุดกรอนสแตนเลสนะครับใบนี้เรียกว่าเป็นตัวท็อปอีกหนึ่งใบนะครับจัดแบบสเต็ปใช้งานนะพี่เขานะครับนี่ฮะประมาณหนึ่งนิ้วกระดิกนะนี่กระดิกเยอะนิดนึงนะครับใส่ให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกเนี้ยตัวกรตัวเสากรนี่เป็นสแตนเลสมือจับเป็นสแตนเลสหูล็อกอะไรเป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลสราวข้างสแตนเลสนะครับรวมไปถึงท้ายซิ่งทรงเว้าของเราเป็นสแตนเลสนะครับกระจกอะคริลิกใสด้วยนะครับแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นขอบสแตนเลสนะฮะ สวัสดีครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับส่งงานค่ำคืนนี้นะครับจัดให้พี่เข้าไปแบบว่าหล่อๆใบนี้นะครับตู้ทึบนะครับสูงสองเมตรสิบนะครับใส่รถนะครับรีโว่แคปนะครับใบนี้หัวซิ่งท้ายซิ่งนะครับจัดให้พี่เข้าไปหล่อๆใบนี้มีไฮไลท์ด้วยนะเดี๋ยวไปชมไฮไลท์กันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นมาดูหัวกันก่อนอันนี้จัดแบบสเต็ปใช้งานให้พี่เขานะครับนี่ฮะประมาณหนึ่งนิ้วกระดิกนะนี่กระดิกเยอะนิดนึงนะครับรถแคปสเต็ปประมาณนี้กำลังสวยนะครับใช้งานได้จริงนะครับจัดให้พี่เข้าไปหล่อๆทรงตู้นี้มาได้แล้วนะเหลือแต่แค่ทรงรถครับนี่ก็เอาจัดทรงตู้ไปหล่อๆก่อนแล้วกันเดี๋ยวพี่เขาค่อยไปจัดทรงรถทีหลังนะครับมาดูไฮไลท์ด้านท้ายกันดีกว่าว่ามันคืออะไรนะครับมาดูกันปะนะครับมาดูไฮไลท์ที่ว่ากันนะครับนี่ฮะ
Wow.
มาชมได้เลย พี่เขาจัดเป็นชุดกรอนสแตนเลสนะครับใบนี้เรียกว่าเป็นตัวท็อปอีกหนึ่งใบนะครับนี่ฮะจัดให้พี่เข้าไปหล่อๆชุดกรอนสแตนเลสแบบว่าอันนี้คือครบชุดเลยนะฮะชุดกรอนสแตนเลสเนี่ยเวลาจัดเนี่ยผมจะใส่ให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกเนี้ยตัวกร
Wow. Wow.
ตัวเสากรนี่เป็นสแตนเลสมือจับเป็นสแตนเลสหูล็อกอะไรเป็นสแตนเลสนะครับบานพับสแตนเลสราวข้างสแตนเลสนะครับแล้วก็รวมไปถึงท้ายซิ่งทรงเว้าของเราเป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็ใบนี้นะครับก็จัดให้พี่เข้าไปแบบอ่ารวมไปเลยก็มีอ่ากระจกอะคริลิกใสด้วยนะครับแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นขอบสแตนเลสนะฮะจัดให้พี่เข้าไปแบบหล่อๆนะครับใบนี้เต็มยศเลยนะเต็มยศเต็มเหนียวอันเท่านี้ยังไม่พอนะครับมาดูภายในว่าพี่เขาจัดเป็นแบบไหนนะครับมาดูกันไปนี่เลยครับเนี่ยฮะ อันนี้พี่เขามาเพิ่มหน้างานทีหลังนะครับพี่เขาสั่งมาแค่ประมาณนี้มีไฟ แล้วก็ชุดกรอนสแตนเลสนะครับชุดใหญ่เลยนะครับแล้วก็อันนี้อ่ะพี่เขามาเพิ่มเอาทีหลังหน้างานนะครับเป็นกระจกเส้นนะครับเส้นหนึ่งก็ไม่แพงนะเข้ามาไกลนะครับมาจากสกลนครสายอีสานนะครับยอมใจพี่เขาจริงๆนะพี่เขามาไกลก็เลยต้องจัดให้จบเลยแล้วก็พร้อมรีเลย์ไฟเลี้ยวซิ่งด้วยนะฮะเดี๋ยวลองเปิดให้ดูว่ารีเลย์ไฟเลี้ยวซิ่งเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับมาดูกันนะครับเริ่มจากไฟเลี้ยวซ้ายเลย นี่ครับ นะเลี้ยวขวานะฮะอันนี้ปรับสเต็ปได้นะครับผมอันนี้พี่เขาปรับอ่าสเต็ปแบบกลางๆเอาไว้สำหรับใช้งานนะครับวิ่งทางไกลหรือว่าอ่าใช้งานยาวๆเนี่ยวิ่งทางยาวเนี่ยจะไม่รบกวนเพื่อนร่วมทางนะครับเนี่ยพี่เขาจัดแบบสเต็ปแบบกลางๆไว้เนี่ย แค่นี้ก็ซิ่งแล้วนะเนี่ยมาดูไฟผ่าหมากกันบ้าง ปึ๊กนี่ เนี่ยอร่อยนะเกินนะฮะอร่อยไม่เบานะครับบอกได้เลยนะครับผมนะฮะขอบคุณลูกค้าท่านนี้มากนะครับยอมใจลูกค้าเหลือเกินนะครับเข้ามาไกลมากขอบคุณมากนะครับชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆนี้เรียบคมๆแบบนี้เลยใบนี้เรียกว่าท็อปอีกหนึ่งใบนะครับสุดมากครับใบนี้นะฮะฝากกดติดตาม TikTok ช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับมีสาระดีๆให้พี่ๆได้รับชมแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับสุดโอ้โหยอมใจพี่เขานะมาไกลไม่พอจัดแบบว่าเต็มชุดใหญ่เลยนี่ เรียบร้อยครับขอบคุณลูกค้าท่านนี้มากขอบคุณมากครับพี่ครับโอ้สุดนะบอกได้เลยครับมาไกลด้วยสุด
How do you do? You like me and I like you. Come and take me by the hand, 'cause I wanna be your friend. How do you do? You like me and I like you. Say how do you do you do? How do you do you do? When I'm going on a summer holiday and my plane leaves to a place so far away, I'm so happy 'cause it's time to celebrate. Oh, I feel like I could dance. Whoa, different people all around the globe don't know what to say when there's a stranger. I will show that there is a way you can communicate. Everybody understands. How do you do? You like me and I like you. Come and take me by the hand, 'cause I wanna be your friend. How do you do? You like me and I like you. Say how do you do you do? How do you do you do? How do you do? You like me and I like you. Come and take me by the hand, 'cause I wanna be your friend. How do you do? You like me and I like you. Say how do you do you do? How do you do you do?